อยู่เฮือนงาม
มื้อนี้มื้อนึงก็เดินทางมานครพนมแล้วนี่ นี่ว่าหลังของมหาเศรษฐีนครพนม นี่ครับ บ้านมหาเศรษฐีนครพนมครับ
ส่งแดงเลย หลังๆมี
นครพนมอีกแล้วครับมื้อนี้ โรงแรมใหญ่โตโหฬาร แดดก็แดดเนาะมื้อนี้ เดือนกุมปลายปลายเดือนกุมภา เข้าสู่นครพนมแล้วครับ เมืองท่องเที่ยว ของภาคอีสาน เดี๋ยวก็สิเลาะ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 ไปกินข้าวที่แม่น้ำโขงพุ่นแหละยะนี่ กำลังเริ่มเข้านครพนม นครพนมใหม่นะตัวนี้บ่แม่นนครพนมเก่า
ลงไปบ่
เบิ่งไว้เบิ่งไว้
อ้าวแล้วภูเขาเนี่ยมันเป็นไทย
ไปอยู่พูดแล้วคำมวน
ประเทศลาว
เห็น ทางไปทาฝรั่ง
เดินทางมาจากอำเภอธาตุพนมที่นี่ ติดไฟแดงสักครู่
โอ้ยแบบงามเนาะเบิ่งติล่ะ
รอไฟแดงสักครู่
เป็นหมอกเนาะ อาไปเบิ่งบ้านเพิ่นเป็นหมอกเป็นควัน หมอกคือควันแล้ว เจ้าว่าอยู่ลาวเด้ควันหมอกค่ะ ประมาณว่าอยู่ประเทศลาว
สิบแปดนาทีสิบแปดวินาที
มันมาหอดไทย
ติดไฟแดงซะก่อนจะเข้า เดี๋ยวนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนี่ หิวข้าวแล้ว พากันหิวข้าวแล้วล่ะ เขียวแล้วไป
โกนค่ะ
เริ่มต้นที่นครพนม
พี่น้อยคนของเที่ยวหลายนะสงกรานต์
โรงแรมเขาเจ้าได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปเห็นโรงแรมที่แม่น้ำโขงอีกครับ ที่แม่น้ำโขงก็ได้นี่ เออแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งนั้นครับ
แต่เขาฟังนั่นฟังลาวบ่ตื้อ
ฝั่งนั้นฝั่งลาวได้นะครับ ฝั่งประเทศลาวสปปลาว
เมืองทางแขกแขวงคำม่วน
ภูเขาเขางามคักเนาะ
ขี่เรือข้ามบ่
เป็นกองเป็นกอง
ขี่เรือข้ามได้คนเรา
ขี่เรือข้ามได้เบิดแหล้วแถวนี้
เห็นกันเรือน้อยไปทางแดนชั่วคราวแล้วข้ามเรือไป
อยู่ริมแม่น้ำโขงครับ หลังนครพนม นครพนมใหม่
สารหลอก
ก็บ่ใหม่หรอกเป็นแม่น้ำโขงเป็น อันนั้น
มันอยู่ซื่อละบ้านเขาจะไปด้วย
ไปหมองเงินพญานาคเลี้ยวซ้าย
มองพญานาค
มันเลาะเลียบโค้งไปแต่ว่า
คนมามาหลายเลยมาเบิ่งพญานาคแม่น้ำโขง
เรือ
เบิ่งทั้งแม่น้ำโขงเนาะ
แม่ ตามที่คือ
พี่น้องทั้งหลายเบิ่งทั้งแม่น้ำโขงเนาะ
เป็นตายาน
ถ่ายทั้งแม่น้ำโขงให้เบิ่ง ตึก
เออ
ก็มีตึกแกมอยู่ดอกหรอวะ
เขาเขาเจ้า
อุ่นฟังแม่น้ำโขงแน่น้ำโขงบ่หลายเนาะช่วงนี้เนาะ
คนมาหลอก
เที่ยวนครพนมน้ำการ พี่น้องป้องป่าจังหลายเที่ยวนครพนมน้ำการ
เอ้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
บอกเลี้ยว ว่าเลี้ยวซ้าย
ลูก สมาชิกหลายคัก
เนี่ยมา
เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเบิ่งคลิปใหม่อีก
ข้ามมาพญานาค